Avatr ศูนย์หก อี วี ดีไซน์สวยวิ่งไกลมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ด้วยโหมดขยายระยะทางเตรียมเปิดตัวปีหน้า สำหรับแบรนด์ Avatr นั้นเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าในระดับพรีเมียม ภายใต้ changan Automobile หัวเว่ยและ ซี เอ ที แอล สามยักษ์ใหญ่ที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีจากประเทศจีน ปัจจุบันเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยของเราแล้ว ด้วย Avatr หนึ่งหนึ่ง ถูกเปิดตัวทำตลาดทั้งหมด สอง รุ่นย่อยด้วยกัน คือ Avatr หนึ่งหนึ่ง Standard Range ราคา สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ เก้าสิบจุดสามแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรและ Avatr หนึ่งหนึ่ง รุ่น Long Range ราคา สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แบตเตอรี่ความจุ หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ขณะที่ฝั่งของประเทศไทยนั้นเริ่มมีการทำตลาด ในฝั่งของประเทศจีนก็มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน โดยเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ทางค่ายได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดเพื่อเสริมตลาดให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นโดยในครั้งนี้ทางค่ายได้เปิดตัวรถยนต์ในตัวถังซีดาน ภายใต้ชื่อทางการตลาดว่า Avatr ศูนย์หก ที่จะมาพร้อมกับขุมพลัง สอง รูปแบบก็คือ บี อี วี และ อี อาร์ อี วี โดยรถยนต์รุ่นดังกล่าวนั้นจะเป็นรุ่นที่สี่ของทางค่ายต่อจาก Avatr ศูนย์เจ็ด สำหรับภาพรวมของรถนั้นยังคงเอกลักษณ์ของทางค่ายอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นส่วนหน้าที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ สอง ชั้น คล้ายกันกับในรุ่น Avatr ศูนย์เจ็ด แต่มีการปรับตำแหน่งของการออกแบบเล็กน้อยไฟหน้า Projector Lens แอล อี ดี แบบแยกส่วน ติดตั้งโลโก้แบรนด์ตรงกลางกระจังหน้า และ Front Splitter สีดำ ด้านข้างของรถนั้นมาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นซีดาน สี่ ประตู ล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นดีไซน์เดียวกันกับที่ใช้ในรุ่น Avatr สิบสอง กระจกมองข้างของรถถูกแทนที่ด้วยกล้องมองภาพความละเอียดสูง มือจับประตูแบบ Seamless Door Handle พื้นที่บริเวณหลังคาและชายล่างประตูจะเป็นสีดำ ทำให้ตัวรถนั้นดูมีความทูโทนส่วนช่องชาร์จไฟของรถนั้นจะอยู่บริเวณซุ้มล้อด้านหลัง ส่วนด้านท้ายของรถนั้นเรียกได้ว่าเป็นการยกดีไซน์มาจากรุ่น Avatr สิบสอง ทั้งไฟท้ายที่เป็นเส้นตรงแบบแยกส่วน หลังคาส่วนท้ายที่ไม่มีกระจกบังลมหลัง จุดนี้ต้องอาศัยกล้องมองภาพแทนกระจกมองหลัง เสริมลุคความสปอร์ตด้วยสปอยเลอร์หลังแบบ ducktail สีดำที่ปลายสุดของท้ายรถ มิติโดยรวมของรถนั้นมาพร้อมกับความยาวตัวถังอยู่ที่ สี่จุดแปดห้าห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าหก เมตรสูง หนึ่งจุดสี่ห้า เมตร ส่วนระยะฐานล้อนั้นยาวอยู่ที่ สองจุดเก้าสี่ เมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Zeekr ศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้ว ทั้งสองรุ่นมีขนาดที่ใกล้เคียงกัน ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้นข้อมูลอย่างเป็นทางการยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา แต่อย่างไรก็ตามมีข้อมูลก่อนหน้าที่ถูกรายงานออกมาว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวจะใช้ระบบขับเคลื่อนเดียวกันกับที่ใช้ในรุ่น Avatr ศูนย์เจ็ด ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า crossover ที่มีการเปิดตัวไปแล้วก่อนหน้านี้ ซึ่งมีทั้งรุ่นที่เป็นมอเตอร์เดี่ยว สามร้อยสิบสาม แรงม้า เร่งบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร เร่งจากศูนย์ถึงร้อยได้ใน หกจุดหก วินาที รุ่นมอเตอร์คู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า เร่งบิดสูงสุด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive สามารถเร่งจากศูนย์ถึงร้อยได้ใน สามจุดเก้า วินาที แบตเตอรี่ของรถนั้นแน่นอนว่าต้องมาจาก ซี เอ ที แอล มี สอง ความจุก็คือขนาด เก้าสิบจุดสามแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง เดินทางได้ไกล หกร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ และ หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง รวมไปถึงรุ่นที่เป็น อี อาร์ อี วี หรือว่า Extended Range Electric Vehicle ที่เป็นการทำงานของมอเตอร์คู่ สี่ร้อยแปดสิบห้า แรงม้า และเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร สำหรับทำหน้าที่ปั่นไฟ ซึ่งจะให้ระยะเดินทางได้ไกลถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ด้วยการชาร์จไฟเต็มบวกกับน้ำมันเต็มถัง ขณะที่โหมดไฟฟ้าล้วนนั้นจะวิ่งได้ไกลประมาณ สองร้อยสิบถึงสองร้อยสามสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี สำหรับภายในของรถนั้นแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้รับการเปิดเผย แต่คาดว่าจะมาพร้อมกับการออกแบบในระดับพรีเมียม ตามแบบฉบับของแบรนด์อย่างแน่นอน รวมไปถึงการมีหน้าจอขนาดใหญ่ และระบบปฏิบัติการ Harmony โอ เอส ของ Huawei สำหรับข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมรวมไปถึงเรื่องของราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการนั้น คาดว่าจะมีการเปิดเผยออกมาเร็วๆนี้ เนื่องจาก Avatr ศูนย์หก มีแผนจะเปิดตัวทำตลาดในประเทศจีนช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนตลาดเมืองไทยนั้นก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าจะถูกนำเข้ามาทำตลาดต่อจาก Avatr วัน วันหรือไม่ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับซีดานไฟฟ้ารุ่นนี้ทางในเรื่องของการออกแบบและขุมพลังขับเคลื่อนนั้น น่าสนใจหรือไม่หากมีการเข้าทำตลาดในไทย คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ